ทำเป็นอาชีพคือเอาปลาขายหรือว่าเอาไว้แบบปรุงอาหารกินเองในบ้าน
ขายมั่งทำปลาลงปลาร้ามั่งอะไรมั่ง
ขาย เออ
ครับครับ
ก็ไม่ก็ไม่มีอาชีพอะไรเนี่ยก็อาชีพอย่างเนี้ยไร
คือ
อืม
อืม
นาก็ไม่ได้ทำเขา
อืมอืมช่วงช่วงที่น้ำขึ้นนี่มันช่วงเดือนไหนฮะ
น้ำขึ้นเนี่ยมันก็แล้วแต่เดือน แต่มันเคยจะขึ้นเต็มที่กันเดือนสิบสองน้ำที่เนี่ย
เดือนสิบสองอ๋อ
อ๋อ
อืม
จะจะ
เดือนเดือนสิบบางทีก็ยกได้
อ๋อ
เออถ้าน้ำไหลลากมามันก็ยกได้
อืม
ค่ะ
เออเออ
ถ้าน้ำอยู่อย่างนี้มันก็อยู่อย่างนี้
อื
เออ
ม
ไม่ได้ยกเออ
อ่าก็อาศัยหาอื่นกินมา
ค่ะ ค่ะแล้ว
อืม
เออ
นอกเหนือจากยกนี่มีใช้อุปกรณ์อื่นจับปลาไหมคะไม่มีใช้ยก
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อย่างเดียวเลยตรงนี้
ยกอย่างเดียว
ค่ะ
มันไปไอ้พวกคอนโดคอนโดไม่ได้หรอกเขาจับ
อืม อ๋อ
อืม
เขาคอนโดมันขวางคลองนี่หมด
อืม
ค่ะ
แล้วมันขึงบนมันไม่ให้ไปเลย
อืม
ไปมาเนี่ยมันเข้าหมดมันสองงาสวนกันอย่างนี้
อืม มีคอนโดตรงนี้ด้วยเหรออ๋อ
เยอะแยะไปแถวนี้
ค่ะ
อืม
ก็จับไปก็เยอะแยะ
ค่ะ
เขาไม่ให้ลงคอนโด
ค่ะ
เราจะได้ให้ลงอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยเราของเราเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่
ค่ะ
อืม
อยู่กับที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เท่านั้นแหละ
ได้อ่ะ
อืม
เพราะเราไม่ได้กักได้อะไร
อืม
อืม
ธรรมชาติ
อืม
อืม
ไปเสียค่าน้ำเขาก็บอกไม่ให้เสีย
อ่าฮะ
เพราะเราไม่ได้เคลื่อนที่
อืม
อยู่ไงก็อยู่งั้น ปีทั้งปีก็อยู่อย่างนี้
อืมอ่า
ค่ะ
ยกไม่ยกก็อยู่อย่างนี้
อืมครับครับ
มันต้องมีคนช่วยกระดกแล้วลงเรือไป
เออนี่
เออ
ผูก
แรงงานเยอะเลย
ไปผูกนู่นอีก ผูก
อืม
เดี๋ยวเอาไว้มาใหม่วันวานพอดีเราเรา
ยออีก นะ
เออ
มาเอ่อ
ประมาณวันก็โทรมากันแล้ว
ทำ
เออ
บอก
เออใช่
ค่ะ
ไม่ตกลงกับลุงไว้แล้วว่าไม่ไม่ต้องยกเออ
อ่าไม่ต้องยก
เออมามามาดู
เออเออ
ขอมาด
บรรยากาศนะ
ู
มาดูเฉย
มาถึงถึงยอให้ดูไง
มาดูมาศึกษา มาศึกษา
ค่ะอืมอืมอืมโอเค
ๆเออเออเออ
โอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะคะลุงเอาไว้มาใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับครับ.
สวัสดีค่ะ